วันนี้สำหรับเรื่องอสมการนะครับเรามาต่อกันในหัวข้อที่2นะครับเป็นเรื่องของกราฟแสดงคำตอบของอสมการนะ สำหรับแบบฝึกหัด 1.2 ข้อที่ 1 เขาบอกว่าจงเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการในแต่ละข้อต่อไปนี้นะเริ่มข้อแรก 1.1 คือ x มากกว่าเท่ากับ 18 นะครับก็คือเดี๋ยวเราจะเขียนเส้นจำนวนลงไปนะครับเส้นจำนวนเนี่ยน้องก็เขียนลงไปเลยปั๊บนี่แบบนี้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บหัวลูกศรมีสองข้างแบบนี้นะครับแล้วเขาสนใจค่าใดนี่ในข้อนี้เขาสนใจเลข 18 ครับนะถ้าสนใจเลข 18 น้องใส่เข้าไปเลยครับเลข 18ปาบ18 แบบนี้ นะจะใส่แค่ค่าเดียวหรือจะใส่ค่าอื่นๆที่เป็นจำนวนเต็ม ข้างๆมันก็ได้นะครับคือถ้าเกิดจาก 18 แล้วไปทางขวาก็จะเป็นพวก 19 20 อะไรแบบนี้แล้วไปเรื่อยๆเนาะถ้าไปทางซ้ายก็จะติดลบ ก็จะลดลงนะครับก็จาก 18 ก็จะเหลือ 17 16 อะไรประมาณนั้นนะครับ เนี่ยคือน้องจะใส่ค่าเดียวหรือน้องจะใส่อย่างเงี้ยก็ได้ค่าซ้ายค่าขวาแต่ใส่ให้ถูกนะ ถ้าไปทางซ้ายต้องค่าลดลงถ้าไปทางขวาต้องค่ามากขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะครับ ขั้นตอนต่อไปทีนี้มันเป็นเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับถ้ามากกว่าเท่ากับมันมีเท่ากับใช่ป่ะ ให้วงทึบครับ วงทึบที่เลข 18 เลยเนี่ย พี่ยกขึ้นมาหน่อยนะจริงๆมันก็น้องก็ใส่สามารถที่จะเขียนบนเส้นจำนวนได้เลยนะพี่ใช้สีต่างกันจะได้สังเกตได้ง่ายนะครับอันเนี้ยพี่ก็จะวงทึบ วงทึบแปลว่ามันใช้ค่านั้นได้นะครับก็คือใช้ค่า 18 ได้เนี่ยก็วงทึบ อันนี้ทำความเข้าใจง่ายเหมือนกับว่าสมมุติว่าน้องจะไปเที่ยวเข้าสถานบันเทิงหรืออะไรแบบนี้บางทีเขาอาจจะมีไว้ว่า อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปนะคำว่าตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปคือถ้าเกิดว่าเขาตรวจบัตรประชาชนน้องๆแล้วอายุ 18 ปีบริบูรณ์อะไรแบบนี้ก็คือสามารถเข้าได้ประมาณนั้นอ่ะฟีลลิ่งนั้นก็คือ 18 ปีปุ๊บเข้าได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้หัวลูกศรมันมากกว่าครับนี่สังเกตตรงนี้สังเกตตรงนี้ให้ดีมันมากกว่าหัวที่มากกว่าเนี่ยมันเหมือนคล้ายกับไอ้ตัวนี้ไง เนี่ยมันคล้ายกับตัวนี้งั้นแปลว่ามันต้องไปทางด้านขวาครับน้องนี่เราก็ป๊าบพุ่งไปทางด้านขวาเลยปึ๊บปึ๊บใส่แบบนี้หัวลูกศรว่าเฮ้ยมันยังไปได้อีกตั้งหลายค่านะไปทางด้านขวาแบบนี้จบเนี่ยก็คือกราฟแสดงคำตอบของข้อที่ 1.1 นั่นเองนะครับเอ้าเราไปดูข้อ 1.2 มั่งทีนี้ 1.2 เขาบอกว่า x น้อยกว่า -3 เหมือนเดิมครับขั้นแรกน้องสร้าง เส้น กราฟแสดงคำตอบก่อนนะครับกราฟเส้นก่อนนะครับแล้วมันมีค่า -3 ใช่ไหม น้องก็ใส่ -3 เข้าไปครับปึ๊บแบบนี้ นะแล้วไปทางด้านขวาเนี่ยพอค่าเป็นลบนะมันจะติดลบน้อยลงก็คือลบ2ลบ1นะครับ อย่าไปเขียนลบ4ลบ5นะเฮ้ยถ้าลบ4ลบ5นี่ผิดนะครับลบ2ลบ1 0 1 2 3ไปเรื่อยๆนะแล้วถ้าไปทางด้านซ้ายก็คือลบ4แล้วก็ลบ5นะครับไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆเหมือนกันนะอ่ะพอน้องได้แบบนี้ปุ๊บ มันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าครับน้อยกว่าแล้วไม่มีเท่ากับไม่มีเท่ากับให้น้องใช้การวงโปร่งครับ น้องก็วงโปร่งๆเลยปั๊บแบบนี้ นะครับพอวงโปร่งเสร็จปุ๊บทีนี้มันไปทางด้านสังเกตหัวลูกศรครับ มันไปทางด้านนี่เหมือนอันนี้ครับนี่เห็นไหมมันเหมือนกันเลยนะครับงั้นเราก็ต้องไปทางด้านซ้ายครับปุ๊บปั๊บไปทางด้านซ้ายแบบนี้ปึ๊บ นี่ได้แบบนี้ก็คือค่า x ที่เป็นไปได้ก็คือต้องน้อยกว่า3น้อยกว่าลบ3โดยไม่เอาลบ3นะครับโอเคอันนี้ข้อ 1.1 กับ 1.2 เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวข้อถัดไปพี่แนะนำให้น้องๆลองพอสคลิปแล้วลองทำเองดูก่อน นะเมื่อทำเสร็จแล้วค่อยกด play คลิปเพื่อเป็นการตรวจเช็คนะครับอ้าวข้อ 1.3 ลองทำเองดูก่อนนะครับ
A few moments later.
ถ้าน้องทำเสร็จแล้วเราลุยต่อข้อ 1.3 กันนะครับข้อ 1.3 บอก x น้อยกว่าเท่ากับ 12 นะขั้นแรกก็เหมือนเดิมครับเขียนกราฟเนาะ แสดงคำตอบอันนี้เลยกราฟเส้นนะครับแล้วก็มันสนใจค่า 12 เราเขียน 12 ตรงกลางเข้าไปเลยครับ นะไปทางด้านขวามือน้องก็เขียน 13 14 อะไรแบบเนี้ยนะครับจะเขียนมากไปกี่ค่าก็ได้หรือจริงๆจะเขียนแค่12 ตัวเดียวก็ได้นะครับไปทางด้านซ้ายก็ 11 แล้วก็ 10 เนาะนะครับเหมือนเดิมครับมันมีเท่ากับไหมไปดูก่อนนะครับถ้ามีเท่ากับไอ้วงทึบครับ วงทึบแปลว่าฉันจะเอาค่านั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับวงทึบคือเอาค่านั้นด้วยนะแล้วไปทางด้านซ้ายมือครับเนี่ยสังเกตหัวลูกศรนะมันไปทางด้านซ้ายมือเหมือนอันเนี้ยนั้นเราก็พุ่งไปทางด้านซ้ายครับฟ้าปึบแบบนี้จบเลยนะครับอ่ะข้อ 1.3 ถ้าใครทำได้แบบนี้ก็แสดงว่าถั่วต้มแล้วนะอ่ะได้ตามนี้ข้อนี้ 1.3 นะครับ ไปต่อข้อ 1.4 ทีนี้ข้อ 1.4 เป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับอ่ะเหมือนเดิมครับขั้นแรกไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงปึ๊บสร้างเส้นจำนวนก่อนเลยปรับ โจทย์ต้องการไม่เท่ากับ 20 ครับใส่ 20 เข้าไปก่อนครับ 20 พี่ใส่ตรงกลางนี่เลยครับไปทางด้านขวามือก็ 21 22 อะไรก็ไล่ไปเรื่อยนะครับ ไปทางด้านซ้ายมือก็ลดลงไปก็เป็น19 แล้วก็ 18 แบบนี้นะครับทีนี้เขาบอกว่ามันไม่เท่ากับครับถ้าไม่เท่ากับ 20 ให้วงโปร่ง 20 ครับ อ้าวพี่แล้วไม่เท่ากับแล้วมันยังไงต่อดีล่ะคือมันได้ทุกค่าครับยกเว้น20เข้าใจป่ะเหมือนพูดง่ายๆเหมือนกับห้องน้องสมมุติห้องน้องมีเด็กนักเรียน30คน40คนอะไรแบบเนี้ยนะครับบอกอ้าวขอตัวแทนห้องยกเว้นเลขที่20อะไรแบบเนี้ยเลขที่20ไอ้เจ้าเลขที่20อาจจะไม่ส่งงานครูอะไรประมาณนี้ครูเลยบอกไม่ได้ไม่ได้เธอต้องทำงานให้เสร็จก่อนประมาณนี้งั้นขอตัวแทนห้องแต่ไม่ใช่เลขที่20อะไรแบบเนี้ยนะครับงั้นจัดได้ทุกคนยกเว้น20ครับน้องก็เขียนหัวลูกศรพุ่งเส้นไปทางด้านขวาไปทางด้านซ้ายได้หมดเลยเนี่ยแบบเนี้ยก็คือเฮ้ย น้อยกว่า20ได้หมดมากกว่า20ได้หมดแต่20ฉันไม่เอานั่นเองนะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่ 1.4 นะครับไปดูข้อ 1.5 กัน 1.5 นี้พี่ให้เป็นลบ a น้อยกว่า x น้อยกว่า a นะครับจริงๆแล้วตัว a อ่ะมันจะเป็นค่าตัวเลขอะไรก็ได้นะแต่ลบ a คือเหมือนแทนกับว่าตัวติดลบอะไรแบบนี้ส่วน a คือตัวที่มีค่าบวกนะครับประมาณนั้นนะอ้าวเขียนแทนเส้นจำนวนเหมือนเดิมครับ ทีนี้ข้อนี้เราสนใจอยู่2ค่า สนใจอยู่2ค่าคือค่าทางด้านซ้ายกับค่าทางด้านขวานะครับค่าทางด้านซ้ายในข้อนี้พี่กำหนดมาให้เป็นลบ a เราก็กำหนดไปเป็นลบ a ครับ แต่ถ้าเกิดว่าโจทย์เขากำหนดเป็นตัวเลขอะไรน้องก็ใส่เป็นตัวเลขตัวนั้นไปโอเคปะนะครับส่วนทางด้านขวาอีกค่าหนึ่งคือ a ครับปึ๊บแบบนี้ครับ ตัวค่าบวกต้องอยู่ทางด้านขวาของเส้นจำนวนของไอ้เจ้าตัวลบแน่นอนนะครับต้องได้แบบนี้นะน้องจะเขียนบอกพี่เอา a มาอยู่ฝั่งซ้ายแล้วลบ a อยู่ฝั่งขวาได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับตัวลบจะไปอยู่ทางด้านฝั่งขวาไม่ได้ครับนะตัวลบต้องอยู่ทางด้านซีกซ้ายเท่านั้นแล้วตัวบวกไปอยู่ทางด้านขวาซะนะครับอ้าวทีนี้เราไปดูเครื่องหมายกันครับ เครื่องหมายไม่มีเท่ากับครับนะเครื่องหมายไม่มีเท่ากับให้วงโปร่งทุกที่เลยครับนี่ลบ a ก็วงโปร่ง a เดียวก็วงโปร่งนะครับแล้ว x เนี่ยค่า x ของเราเนี่ยคืออยู่ระหว่างกลางตรงนี้ครับเนี่ย x คืออยู่ระหว่างกลางครับเห็นปะงั้นเราก็ลากเส้นจากตรงนี้ถึงตรงนี้ครับเนี่ย นี่ก็แปลว่า x จะมีค่าอยู่ในช่วงของมากกว่าลบ a แต่น้อยกว่า a ครับเนี่ยอยู่ในช่วงนี้นะครับโดยเป็นลบ a ไม่ได้และเป็น a ไม่ได้มันเลยเป็นวงโปร่งนะครับส่วนถ้าเกิดว่าโจทย์น้องๆมันเป็นตัวเลขอะไรก็น้องก็ไปเปลี่ยนตัวเลขเอาอะไรแบบนั้นนะครับโอเคข้อ 1.5 ได้ตามนี้เสร็จเรียบร้อยไปข้อสุดท้ายกันครับข้อที่ 1.6 นะครับ ที่กำหนดให้เป็น b น้อยกว่าเท่ากับ x และก็น้อยกว่า c นะครับน้องก็เขียนเส้นจำนวนลงไปเลยป้าบนะครับ นะตอนนี้เราไม่รู้นะว่า b เป็นตัวติดลบหรือไม่นะครับแต่ว่า b ต้องอยู่ทางด้านซ้ายอันนี้ที่เรารู้แน่นอนงั้นเราก็ใส่ b ทางด้านซ้ายครับ แล้ว c มันก็เป็นตัวบวกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าต้องอยู่ทางด้านขวาแน่ๆซึ่งถ้าเกิดว่าตัวน้อยเป็นเลขอะไรน้องก็ใส่เลขนั้นไปถ้าตัวมากเป็นเลขอะไรน้องก็ใส่ค่านั้นไปถ้าน้องรู้ถ้าในโจทย์น้องระบุมาโอเคปะแต่ถ้าไม่ระบุเป็นตัวแปรแบบเนี้ยน้องก็ใส่ b กับ c แบบเนี้ยโอเคปะโดย b ต้องอยู่ทางด้านซีกซ้าย c ต้องอยู่ทางด้านซีกขวาเพราะว่าเครื่องหมายลูกศรมันเป็นแบบนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปครับทีนี้ตรง b ครับ b เนี่ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับครับมีเท่ากับนะถ้ามีเท่ากับวงทึบครับนี่วงทึบเข้าไปเลยป๊าบ ส่วนไอ้ตรงตัว c ครับตัว c เนี่ยมันมากกว่า x ครับคือ c ตรง c เนี่ยไม่มีเท่ากับงั้นวงโปร่งครับสำหรับฝั่ง c แบบนี้ครับนะแล้ว x อยู่ระหว่างกลางอีกแล้วอยู่ระหว่างกลางอีกแล้วแต่รอบเนี้ยอยู่นอกจากอยู่ระหว่างกลางแล้วเนี่ยเอา b ด้วยเอา b ด้วยเพราะว่า b วงทึบโอเคปะงั้นเราก็ลากเส้นจากตรงนี้ถึงตรงนี้ครับปุ๊บจบครับนี่อันนี้ก็คือกราฟแสดงคำตอบของข้อ 1.6 ถ้ามันเปลี่ยนเป็นตัวเลขอะไรน้องก็ไปเปลี่ยนเลขตัวนั้นแค่นั้นเองนะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับแบบฝึกหัด 1.2 อันนี้ทั้ง 6 ข้อนะครับบางข้อพี่ก็ adapt เอาเป็นแบบตัวอักษรตัวแปรอะไรแบบนี้นะครับน้องก็ไป adapt เอาว่า โจทย์น้องๆเป็นเลขอะไรแค่นั้นเองนะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับอันนี้ฝากไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้กราฟแสดงคำตอบนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ